สวัสดีครับเป็นไงครับ intro ของช่องใหม่นะครับผมเป็นไงครับสวนของผม สวยงามนะครับ วันนี้นะครับก็ TKGARDEN นะครับ EP ที่ประมาณสัก10หรือ11นะครับก็วันนี้ก็จะมาพูดถึงนะครับ น้องไว้นะครับที่ช่วงนี้กำลังเป็นกระแสมากๆเพราะว่านะฮะคนชอบมากแล้วเขาก็สวยจริงๆนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนี่ดูเสื้อผมก่อนนี่ Thailand Best Aroids นะครับพูดผิดนะครับ Thailand Aroids Addict นะครับ นะครับเป็นไงมาบ้างครับเพิ่งไปงานมาเมื่อวานนะครับงานนะครับ Thairoid Best Aroids Show นะครับ2020นะครับเป็น งานไม้ใบงานเป็นนิทรรศการไม้ใบครั้งแรกของประเทศไทยนะครับก็ลองไปกันได้ครับสวยงามมากๆก็เลยไปถอยเสื้อมานะครับแล้วก็เมื่อวานถอยต้นไม้มา1ต้นแต่ว่าจะไม่ใช่พวกนี้นะครับอันนั้นก็เดี๋ยวจะทำคลิปแยกไว้ นะฮะ ก็นะครับไปกันได้ครับใครไปมาแล้วก็คอมเมนต์กันได้นะครับไม่ว่ากันนะครับ ก็นะครับเหมือนเดิมนะครับก่อนจะพูดถึงผมขอขอบคุณในส่วนของ191 ซับนะครับณตอนนี้ก็ขอบคุณมากจริงๆครับเยอะเยอะนะสำหรับผมก็เยอะ ไม่รู้คนอื่นว่าไงผมว่าเยอะเนาะก็นั่นแหละครับประมาณนี้ เดี๋ยววันนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับวันนี้ผมได้หยิบไม้มา3ตัวนะครับก็จะเป็นในส่วนของด่างขาวทั้งหมดเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มพูดถึงชื่อกันเลย ทางด้านซ้ายนะครับน้องต้นนี้นะครับไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับประมาณนี้ น้องต้นนี้นะครับมี <laughs> ด่าง1ใบเท่านั้นนะครับน้องเขางอแงกับผมนิดนึงด่าง1ใบครับอันนี้เป็น Philodendron White Wizard นะครับ White Wizard นะครับน่าจะเคยได้ยินชื่อกันอยู่แล้วนะครับตัวที่2นะครับตัวต่อไปนะครับนี่เพิ่งได้มาเลยเป็นต้นเล็กนะครับ นะฮะ Philodendron นะครับ White Knight นะครับ White Knight นะฮะโอเค และตัวสุดท้ายนะครับไฮไลท์ของเราในวันนี้ก็จะเป็นต้นใหญ่นี้นะครับที่ได้มาก็สักพักหนึ่งแล้วนะครับประมาณสัก3เดือนแล้วก็นะครับจะเป็นในส่วนของต้นนี้ครับ นะครับ Philodendron นะครับ White Princess นะครับอันนี้ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเคยได้ยินชื่ออยู่แล้วเพราะว่าช่วงนี้นะครับเขาดังมากๆเป็นถือว่าเป็นไม้กระแสก็ได้เลยวันนี้ผมก็เดี๋ยวจะมาขอพูดเกาะกระแสสักหน่อย เกาะกระแสนะครับพูดซะตัวเองดูไม่ดีเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับอันนั้นคือสิ่งที่เป็นจริงๆนะครับ โอเคครับรอมอไซค์ไปก่อนนะครับอันนี้เหมือนเดิมนะครับขอโทษจริงๆเรื่องของไมค์เพราะว่ายัง ไม่ได้ไปสรรหามานะครับเดี๋ยวจะรีบให้ไวที่สุดนะครับคนรู้ว่าจะแบบมึงแม่งหาตั้งนานแล้วไม่ได้สักทีนั่นแหละครับมันเป็นประมาณนั้นนะฮะ โอเค วันนี้ที่ผมมาพูดหลักๆนะครับ ก็คือความแตกต่างของเจ้า3ตัวนี้ ว่าเขาแตกต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็จะเวลาเราไปซื้อหรือสั่งออนไลน์เนี่ยเราจะได้มีข้อมูลเท่าทันผู้ขายนะครับ แล้วก็จะได้ในสิ่งที่เราต้องการจริงๆนะฮะเดี๋ยวเราจะมาพูดกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจาก อ๋ออย่าเพิ่งเริ่มดีกว่าครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดว่าการดูพวกนี้นะครับ ถามว่าดูภายนอกเนี่ยมันดูออกไหม มันก็ดูออกนะครับเอาจริงๆแต่ว่าในส่วนของ White Princess กับ White Knight เนี่ยผมรู้สึกว่าดูไม่ค่อยออกนะ แต่ว่าถ้าเราจะมาดูจริงๆเนี่ยเราจะดูกันที่ก้านนะครับ ก้านนะครับจำไว้ครับ หมายถึงว่าการดูพวกนี้ดูที่ก้านนะครับในส่วนของ3ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นแรกกันเลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของน้อง White Wizard นะครับ น้อง White Wizard เนี่ยเขาก็จะเป็นประมาณนี้ที่ผมได้โชว์ไปนะฮะ ก็คือเขานะครับจะเป็นก้านเขียวนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูข้างๆด้วย นี่นะครับ เห็นไหมครับ ก้านเขียวนะครับ เป็นสีเขียวหมดเลย ไม่มีเหลือบไม่มีอะไรนะครับ ก็คือจะมีเหลือบขาวนิดหน่อย แต่ว่าหลักๆจะเป็นสีเขียวนะครับ เป็นก้านเขียวไป นะครับ ในส่วนตัวต่อไปนะครับ จะมาลองพูดถึง White Knight ฮะ ก็ประมาณนี้ครับ White Knight ที่ได้ดูไปเมื่อกี้ ในส่วนของ White Knight นะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ ก็คือจะเป็นในส่วนของก้านเขานะครับ จะเป็นสีออกแนวสีแดงแดงๆออกเลือดหมูนะครับ จะออกไปทางสีน้ำตาลหน่อย แล้วก็จะมีเหลือบสีขาวเห็นไหมครับ ตรงขอบ ถ้าไม่เห็นเดี๋ยวขึ้นรูปครับ ไม่เป็นไรครับ ประมาณนี้นะครับ White Wizard เอ้ยไม่ใช่ White Wizard White Knight นะครับ จำ White Knight นะครับ เมื่อกี้ก็คือก้านสีออกน้ำตาลเลือดหมู แล้วก็ มีเหลือบสีขาวตรงขอบก้านนะครับ ในส่วนของตัวสุดท้ายนะครับ จะเป็นในส่วนของ รอมอไซค์ก่อนนะฮะ เนี่ยครับเขาเรียกว่าเสียงเปิดตัวนะครับ แบบว่าของดีมันก็ต้องมีอุปสรรคเป็นธรรมดานะครับ อันนี้ผมก็พูดไปอย่างนั้นนะฮะ ในส่วนของนี่ครับ White Princess นะครับ White Princess เนี่ยสวยมากนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่ง White Princess นะครับ ก็ในส่วนของ White Princess นะครับ ก้านเขานะครับ จะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ มีด่างขาว แล้วก็จะเป็นสีชมพูครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า น่าจะพอเห็นนะ เดี๋ยวผมยืนให้ดู นี่นะครับ จะมีความเป็น สีชมพูนิดนึงนะครับ ตรงขอบ โอเค เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูดีกว่า น่าจะสะดวกกว่าเนาะ ก็นะครับ ก้านเขาจะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็มีขาว แล้วก็จะเป็นขอบชมพูนะครับ อันนี้คือในส่วนของ White Princess เดี๋ยวเรามาทวนอีกทีนะครับ ก็คือ White Wizard นะครับ ก้านเขียวล้วนนะฮะ อาจจะมีเหลือบขาวนิดนึงนะครับ Majority คือสีเขียว ส่วนWhite Knight นะครับ White Knight เนี่ย ก้านจะออกสีแดงเลือดหมูนะครับ สีแดงเลือดหมูน้ำตาลนะครับ แล้วก็จะมีขอบเป็นสีขาวนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวสุดท้ายก็คือจะเป็น White Princess นะครับ ก็จะเป็นก้านเขียวนะครับ แล้วก็มีขาว แล้วก็มีชมพูตรงขอบนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการดูหลักๆนะครับ อันนี้คือในส่วนตัวผมดูอย่างนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆดูกันยังไง อันนี้เดี๋ยวผมก็ ฝากคอมเมนต์นะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ไหนๆก็พูดแล้วก็เดี๋ยวจะขอพูดถึงเรื่องของวิธีการเลี้ยงนะครับวิธีการเลี้ยงก็ เหมือนจริงๆแล้วถ้าถามว่าพูดอย่างเงี้ยมันก็เหมือนพูดซ้ำนะครับ เพราะว่าการเลี้ยงเนี่ยผมก็เลี้ยงในโรงเรือนเดียวกับพวกไม่ว่าจะเป็นหน้าวัวโลคาเซียฟิโลต้นอื่นผมก็เลี้ยงประมาณนี้นะครับ ก็คือนะครับเครื่องปลูกก็จะเป็น มะพร้าวสับเล็กนะครับกากมะพร้าวสับเล็กนะครับ ก็แช่น้ำไว้สักคืน2คืนนะครับ ให้ เขาแบบวัสดุจะได้อุ้มน้ำนะครับต้นไม้เราจะได้มีน้ำกินน้ำใช้นะครับ แล้วก็ใส่เพอร์ไลท์เยอะๆนะครับ พวกนี้ชอบ ถ้าเท่าที่เคยดูมารู้สึกว่าเขาจะชอบ นะครับรถก็ชอบมานะครับ ก็คือจะชอบโปร่งนะครับ พวกนี้จะชอบโปร่งนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งทิปก็คือจะเลี้ยงไม้ด่างเนี่ยครับ เราอย่าไปอัดปุ๋ยมันเยอะครับ เพราะว่าอัดปุ๋ยเยอะเนี่ยเดี๋ยวเขาคือพวกนี้เขามีโอกาสกลับมาไม่ด่างได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เราไม่ต้องไปอัดปุ๋ยเยอะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เขาไม่ด่าง นะครับ หลักๆก็ประมาณนี้ ส่วนในเรื่องของ environment หรือสิ่งแวดล้อมเนี่ย ผมก็เหมือนเดิมนะครับ ให้หมอกทุก2ชั่วโมงเลยว่าไป แต่ว่าช่วงนี้ก็ยังหน้าฝนนะครับ ตกทุกวันนะครับ ก็กลัวต้นไม้เน่าก็ ถือว่าวัดดวงกันไปครับ ต้นหนึ่งก็ นะครับ ตายทีร้องไห้เหมือนกันนะครับนะครับ ก็ด้วยความรักด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็นะครับ พวกนี้ชอบชื้นนะครับ อย่างที่บอกไปเปิดหมอก ก็น่าจะคิดว่าน่าจะโตดีครับ เพราะว่านี่โตไวมากนะครับ ตอนแรกผมได้มากระถางแค่ ไม่รู้ครับ กระถาง 4-5 นิ้ว 6 นิ้วเองนะ นี่ผมเปลี่ยนเป็นกระถาง 9 นิ้วเลย เตรียมให้เขาใหญ่เลยนะครับ อ๋อ แต่ว่าพวกนี้เลื้อยนะครับ ก็อย่าลืมพอเขาใหญ่เป็นข้อเป็นอะไรเนี่ย ก็หาไม้มาปักให้เขาเลื้อยหน่อยนะฮะ อย่างที่บอกไปว่าที่บ้านผมใช้ท่อ PVC เนี่ยมันไม่ work นะครับ เพราะว่ามันไม่ชื้น ไม้มันก็จะไม่ค่อยชอบนะครับ เราก็แนะนำเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ เสามะพร้าวนะครับ เจาะทิ่มไว้แล้วก็เอา cable tie หรือว่าจะเป็นเชือกอะไรมาจัดการมัดไว้ก็ได้นะครับ พวกนี้เขาชอบนะฮะ ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ คลิปนี้ก็ พูดถึง3ตัวนี้ก็อย่าลืมนะครับ ว่าเป็นในเรื่องการดูของผมเนี่ยจะเป็นในส่วนของก้านนะครับ ก็นะครับ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ